นี่เด็กเว้ย
มาต่อครับพี่น้อง คลิปต่อครับมันหลุด เครื่องมันห่อนบ่เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเอ้าเฮ้ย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  ใหญ่บ่ใหญ่บ่ โอ้ไหนใส่โซ่บ่กันนะโอ้ตัวบักใหญ่ ใหญ่คือคนเด้อคนขุดนี่ <laughs> ปานมันไล่คุบหนูพี่น้อง ตัวบักใหญ่คันขวยใหญ่กับตัวใหญ่ครับ <laughs> ตัวน้อยคือเก่าหรอของเจ้า ตัวใหญ่บ่นี่
เดี๋ยวปะ
นี่ดิขวยมัน นี่ดิขวยมัน นี่พี่น้องขวยมัน
หาหูมันพอก่อน มันบ่ท่าหูเปิดหาจังซี่
นี่อันนี้ก็ขวยมันคือกันตัวนี้
บ่แม่น
บ่แม่นติ
ก็ยังมันเลี้ยไปถ่าก็กูใส่นี่นะ
อ๋อบ่แม่น
นี่แม่โอนมึงขุดจังซี่แม่
ใช่ ใส่น้อย เหลือใส่น้อยไปถ่า
หูเปิดเปิด จังซี่มันจะเป็นขวยน้อยๆตัวน้อย
คัน
บ่ค่อยมีเนาะคนนี้ก็ได้
ย่างหาไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นขวยมันอยู่ดอก โอ้หูหนูด้วยเนี่ยจังซี่ จังซี่เด้แม่นบ่นี่
เปิดบ่
บ่
บ่เห็นหูเปิด
บ่เห็นหูเปิดบ่แม่น เฮ้ย เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง เบิ่งต่อๆเบิ่งกันยาวๆครับ <laughs>
เรากินน้ำก่อนนะ โอ้ก็ได้เป็นเศร้าตัวแล้วล่ะ
เออได้แล้วคุณต้องมาเอาหันเนาะพวกเนี้ย เตรียมตาแล้วนะ เฮ้ยปุ่นน่ะมันอยู่ข้างนอก อ้วนเตรียมตาแล้วพี่น้อง เป็นได
ข้าวเดียวได้นี่
ข้าวเดียว
เดี๋ยวข้าวไม่แห้งกัน
นี่ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับขายบ้านคือเก่าครับ มาเฮ็ดงานอยู่บ้านนอกก็ขายบ้านคือเก่าพี่น้องสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ผู้ใดอยากปิดหนี้รถยนต์รถมอไซค์หนี้บัตรเครดิต
ตอนนี้ขอเวลาพัก
ก็ปิดให้เบิดครับ
กูก็
แค่อย่างเดียวครับมีใจนะครับมีใจอยากได้บ้าน ดันทุกเคสนี่นี่นี่นะอ้นนี่หูบักใหญ่เลยนี่ นี่ นี่แม่นี่แม่ เบิ่งพี่น้องหูบักใหญ่เลยนี่พุ่นน่ะ อุ้ยหูปูแม่ หูปูแม่พุ่นน่ะ หูบักใหญ่ คือหูกบเด้อ หูปู ก้นไปเจอกบแน่เนาะ นี่เจอแล้วหูหนึ่งครับเดี๋ยวจะมาค้น
ตัวใหญ่กว่าเก่าเป็นตลอด
เสเอามาเบิ่งกันนะ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องตัวใหญ่กว่าเก่าเพิ่นว่า
นี่
โอ้ใหญ่กว่าเก่าน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง
หมอออกหลอกซับพร้อมเสียบซับพร้อม
เสียมซับหัว นี่ไหม
ที่นั่นพอสปอนเซอร์
ข่อยเห็นอยู่นี่ไหม นี่ไหมข่อยเห็นอยู่นี่ไหมเจ้ามาขุดหมองนี้นะน้าอ้น
บอกเดี๋ยวเอาไว้ก็บอกแล้วว่าอย่าหาว
นั่นข่อยเลยลืมเลยว่ามันอยู่หม่องใดบางหัน เบิ่งพี่น้องอยู่หม่องใดเนาะบางหันเห็นอยู่ที่หูยิง หายไปจ้อยโอ้นี่เด้นี่เด้ อู้สามหูตัวนี้ นี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง นี่หูหนึ่งครับ นี่หูหนึ่งครับ อันนี้หูหน่อยสองหูมีบ่บ่
โอ้ยขันหูหน่อยกับบ่กลได้มันเมีย
นี่หูใหญ่ เฮ้ยก้นโลด
นี่หูนี่
เออกับหูนี่ล่ะ
ที่เด้
กดเลยกดเลย ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่วิธีการ กลปูนะครับ ของวิถีอีสานของคนบ้านนอกนะครับผม หาอยู่หากินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าก็กดก้นหูใหญ่ๆนะเออ อันนี้คู่เลยครับนี่ครับอันนี้คู่เลยครับนี่
อาชีพคู่นี่เป็นอาชีพเสริมคนที่ปูนี่เป็นอาชีพหลัก
อันนี้คู่เลยครับ ว่าเป็นธรรมดาเลยครับ <laughs> ว่าเป็นธรรมดาเลยครับ พาคู่มาปนก้นปู
แม่มันก็ลงไปเลิกเถอะบัดนี้ มันได้ตัวใหญ่
<laughs> มันเลยตัวใหญ่ไง
มันก็ได้ตีสะบัดคนซะติ
อ๋อมาที่นี่
เละเทศเล่นกูแล้ว ถ่ายคลิปเล่นกูแล้ว
<laughs> มันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว
นี่ตัวนี้มันตัวน้อยนี่
นะ เนี่ยได้ตัวน้อยอีกพี่น้องเบิ่ง ก้นไป ก้นไปตัวใหญ่ได้ตัวน้อย
เออ
เบิ่งบัดนี้นี่ เบิ่งคู่สิเฮ็ดให้เบิ่ง บวนแล้วโอ้ยฝุ่นทางฝุ่นพี่น้องเฮ้
ไปเอามาเอามา
เฮ้ แต่ละซุ่มไปบ่เห็นเลยบัดนี้
นี่เฮ้ยมันจะเลิกตัวบักไง
ตัวใหญ่แล้วนี่
เอามันก็บอกก่อนกูวะ
ถ้าเบิ่งน้ำ
เลิก
น้ำอ่อนอยู่นี่ โอ้ โอ้พุ่นพุ่นพุ่นหูอีกหูหนึ่ง
เออ มันก็ไปหลายหูแต่มันเป็นหูอีปูบ่ล่ะ
เออ
นี่เฮ้ยนี่
เฮ้
นี่ ไปเบิ่ง
เอาทางนี้อันนี้นักธุรกิจ100 ล้านนะครับนี่ครับป้ามาก้นปู โอ้ยหมานขนาดพี่น้อง
ไม่ตะกี้กระเดียน
เบิ่ง เบิ่งคุณคู่กลไปบ่ทันได้ฮอดไสอยู่ พี่น้องเพิ่นรุ่นอยู่บักโดนเลยเนี่ย
มันก็เลิกข้างแท้ ว่าพี่
รุ่นจนเหี่ยวเหี่ยแล้วพี่น้อง ใส่ใส่ใส่ เอา สุดแขนแล้ววะที่นี่ แน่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 
มันได้ออกมา มันก็ไปเลิกก็เข้าเนี่ยลูกตัว
เออนั่นล่ะเจ้าก้นหูนั่นก่อนเออนั่นล่ะหูนั่นล่ะ เออล่ะหูนั่นล่ะ
โอ้
โอ้
ยจะเลิกกัน
<laughs> บ่แม่นมันอันนี้กันติบ่แม่นมันถึงกันติ แมงหูบักใหญ่อันนี้บ่แม่นกบบ่
กบแค่ตัวเป็นงู ห่วยจะบ่ได้ซ้ำก้นเสาเฮ็ดเฮียนหมดติ
พี่น้องก็สิว่าโอ้ เจ้าคือบ่ไปกลให้เพิ่นก็สิว่าสิบ่แม่นเด้ครับผมบ่สบายมื้อนี้ครับ
แต่ว่าบ่แม่นเจ้าสบายเจ้าก็บ่คนหรอก
ผมบ่สบายครับ ผมเลยบ่ได้มากลให้เพิ่นมาถ่ายคลิปให้เพิ่น มึง โอ้ยคลิปเจ้าผู้เดียวนี่เบิดไปแล้วเด้นี่10 นาทีแล้วนี่บ่ทันได้เห็นโตอยู่
โอ้ยเจ้าก็หาหูเลิกให้ข่อยข้างนอก
<laughs> นี่โอ้นักธุรกิจนี่หมานขนาดนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันโตมันแล้วมันสิโตทำไดแต่บางหน้ามันเลิกๆ
โห ใส่ใส่ใส่ ใส่เห็นตัวมันแล้วเห็นตัวมันแล้ว สุดไป โอ้ <laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยขุดบักโดดเบิ่ง เบิ่ง เจ้านี่เหมาะสำหรับตัวน้อยๆจังซี่ล่ะฮู้บักใหญ่ ไปฟังทางพุ่นไปฟังทางพุ่นพุ่นไหมฟังทางพุ่นไหม
เดี๋ยวบ่ฮู้ดีกัน
บ่แม่นมันมีแม่มันบ่บ่แม่นมันมีลูกมันบ่
โอ้ยนี่
นั่นดิ
พูดอะตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ตัวบัก
พุ่นน่ะตัวบักใหญ่แสดงว่ามันมีลูก มีลูกกับแม่อยู่นำกัน แทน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 โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยชาร์จ จับขามันเดออกนี่บ้าตัวบักใหญ่พุ่น
แจ๋ว
แจ๋ว ทางพุ่นทางพุ่นเออทางพุ่นมันอยู่ทางพุ่นนี่มันอยู่ทางพุ่นนะ
เอาอีกดิ
เออนั่นล่ะมันอยู่ทางนั้นล่ะ โอ้แต่ว่าหูนี่หูใหญ่อีหลีเด้ ปาดเป็นโพรงบักใหญ่พี่น้อง หูเดียวอยู่บักหลายตัวครับ
มันอยู่เป็นครอบครัวเด้นี่
เออมันอยู่เป็นครอบครัวเด้เนาะ ปาดหูบักใหญ่เบิ่ง
ซ้ำข่อยก้นซ้ำหลุมเสาเด้นี่ โอ้ โอ้ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
ตัวใหญ่แต่ ตัวบักใหญ่
เออพุ่นน่ะกาบมัน
โอ้โห <coughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องตัวบักใหญ่ตัวนี้
เห็นบ่พุ่นพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
เห็นบ่ตามันเดียวเบิ่ง
ตัวบักใหญ่ครับตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
ออกมาไหม
ตัวใหญ่คักเด้ครับนี่ตัวนี้
โอ้ย บ่ออกวะ
นี่อู้ตัวบักใหญ่3 นิ้วตัวนี้
นี่ตัวนี้กับตัวใหญ่
ใส่ใส่ใส่
กล้ามบักใหญ่
โอ้ ตัวอย่างใหญ่ครับดูครับ ดูครับดูครับดูดูครับตัวอย่างใหญ่ครับตัวนี้ครับ
โอ้ย มือหน่อยโอ้โห
นี่ตัวอย่างใหญ่ครับ
มันบักหลายนี่
ใช่ มันบักหลาย
โอ้ยหูนี่ได้สามตัววะ
หูนี่ได้3 ตัวหูนี่ได้เล็กตัว
เบิ่งตัวนี้บักใหญ่
อยู่ครอบครัวหนึ่งเลย
ตัวนี้ก็ใหญ่
ใหญ่คักจัว
เออ
สุดแขนพี่น้องอันนี้
วนเข้าไปแล้วมันไปหู้อีกแม่ล่ำ
กวางดากและตัวใหญ่แฮะ
อีกกองดากเอาตัวนี้ตัวใหญ่ เพียงปูมานี่ละ
ใส่ยกขึ้นมาดูหน่อยสิโอ้โห
โอ้
เบิ่งพี่น้องตัวบักใหญ่
ตัวนี้ใหญ่อีหลี จำปูมาเลยหมดเลย
โอ้โหเบิ่ง
โอ้เลิกคักเลิกเนี่ย
ตัวบักใหญ่ครับตัวบักใหญ่
กวางดากและตัวนี้ใหญ่หลาย
<laughs> โอ้ ตัวบักใหญ่ครับ